ล่าสุดกัมพูชาเริ่มวุ่นวายเข้าไปกันใหญ่แล้วนะครับทุกท่าน ฮุนเซนสั่งแบนหนังไทย ละครไทย ห้ามฉายในประเทศกัมพูชา กูว่าฮุนเซนนี่เป็นหนักกว่าลูกอีกนะ สบายดี สวัสดีครับ ทักทาย FC ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมอยู่กับผมเทพโยครับ พี่น้องทางเมืองไทย กับประมาณเกือบเที่ยงวัน ทักทายพี่น้องฝั่งไทย ฝั่งลาว ก่อนอื่นครับพี่น้องอย่าลืมฝากกดแชร์แสดงความคิดเห็นกันเข้ามาครับพี่น้อง สำหรับข่าวนี่ครับพี่น้อง ล่าสุดหลายๆ เพจในประเทศไทย สื่อในประเทศไทยก็มีการนำเสนอ สมเด็จฮุนเซน สั่งรัฐบาลกัมพูชา ยกเลิกการฉายหนังไทย ละครไทย ในทีวีกัมพูชา ให้งดซื้อไฟฟ้าอินเทอร์เน็ตจากไทย และพร้อมกับรับคนเขมร 2 ล้านคนกลับคืนประเทศ เฮ้ย ทำได้จริงเหรอ ไอ้ที่บอกว่าจะรับคนเขมร 2 ล้านคนกลับประเทศกัมพูชาเนี่ย ถ้ารับกลับไปจริงๆ เนี่ย ประเทศไทยนี่จะขอบคุณเป็นอย่างมากเลยนะ ไอ้เรื่องที่จะแบนหนังไทย ละครไทยเนี่ย มันเป็นสิทธิของกัมพูชา ในเมื่อว่าไม่ถูกกัน ไม่พอใจประเทศไทย คุณมีสิทธิ์ที่จะทำ เพราะมันเป็นประเทศคุณ แต่การที่บอกว่าจะรับแรงงานเขมร 2 ล้านคนกลับเนี่ย พี่น้องคนไทยคิดว่ายังไงครับ มันจะทำได้จริงหรือไม่นะครับ ถ้าในประเทศไทยนะครับ คลีนอัพใหม่ ไม่มีเขมรเลยนะ ประเทศไทยเนี่ยจะเป็นเหมือนเขมรบางตัวพูดไหม บอกว่าประเทศไทยจะไม่พัฒนา จะขาดแคลนแรงงาน ประเทศไทยเจริญได้ทุกวันนี้ พัฒนาทุกวันนี้ เพราะแรงงานชาวเขมรสร้างประเทศไทยนะครับ อันนี้ก็จะมีหลายๆ เพจก็มีการนำเสนอนะ สถานการณ์ในเขมรช่วงนี้คือปั่นป่วนมาก ปั่นป่วนแต่ละวันแต่ละชั่วโมงนะครับ เห็นไหมครับ ก็นี่ก็มีหนังสือแจ้งการ อันนี้ข่าวในประเทศไทยนำเสนอ กัมพูชาประกาศงดฉายหนังละครไทยในประเทศตั้งแต่วันที่ 13 มิถุนายน 68 เป็นต้นไป หนังไทย ละครไทย ภาพยนตร์ไทย ห้ามฉายในทีวีกัมพูชา นี่คือเป็นข่าวจริงๆ ที่จะเกิดขึ้น เริ่มวันที่ 13 ไม่มีหนังไทยละครไทยแล้วนะครับทุกคน ไปฉายในกัมพูชาไม่ได้ ก็ไม่เป็นไรครับ เรื่องหนังเรื่องละครเนี่ย พม่า ลาวก็ดูหนังไทยละครไทยนะ ลาวนี่ 99% ดูละครไทยหนังไทยนะครับ เขมรไม่ดู ไม่มีใครห้ามเขมรนะครับ มันแล้วแต่เขมร ถ้าเขมรสามารถนำแรงงานเขมร 2 ล้านคนกลับประเทศได้ นะครับ ผมว่าทำไม่ได้นะครับ ขอทานเขมรจะหมดไปจากประเทศไทยทันทีนะครับ อันนี้ก็ฮุนเซนอีก ไม่ใช่ ฮุนมาเนตนะครับ ฮุนมาเนตฉุนหนักนะครับ ประกาศกร้าวตั้งแต่วินาทีนี้ ไม่ซื้อไฟฟ้าอินเทอร์เน็ตจากประเทศไทยอีกแล้วนะครับ อันนี้ก็ฮุนมาเนต สองพ่อลูกไม่รู้เขาคิดอะไรอยู่นะครับ ทำไมความคิดเขาหยุดโลกมากนะครับ หลุดโลกมากๆ นะฮะ มาตรการในการตอบโต้ไทยด้วยวิถีนี้ ไม่ได้ส่งผลกระทบต่อประชาชนคนไทยนะ ส่งผลกระทบต่อกัมพูชาล้วนๆ ขนแรงงานกัมพูชา 2 ล้านคนภายใน 7 วันหรือ 1 อาทิตย์ คุณคิดว่าจะหมดไหม เพราะอย่าลืมนะ วีซ่าอยู่ได้แค่ 7 วันนี่คือไล่ออกจากประเทศทางอ้อมแล้วนะครับ ฮุนมาเนตเนี่ย สั่งตัดไฟตั้งแต่เที่ยงคืนเมื่อคืนนี้ มึงไม่ต้องมาแบบโชว์ตัดไฟ ชิงตัดไฟก่อนหรอก ปกติไทยเขาก็จะตัดอยู่แล้ว เขมรเนี่ยรู้ตัวช้าไปนะครับ ตอนปิดด่านก็เหมือนกัน ไทยเขาจะปิดด่านอยู่แล้ว นายกรัฐมนตรีไทยนะครับ มอบอำนาจให้ ผบ.ทบ. แม่ทัพภาคที่ 2 ให้จัดการเรื่องความมั่นคง เขาจะตัด เขาจะปิดอยู่แล้วด่านนะครับ มึงก็ชิงปิดก่อน พยายามโชว์ให้เห็นว่ากัมพูชานี่รู้ตัวนะครับ เอาเวลานี่นะครับ ขนแรงงานกัมพูชาในประเทศไทย 2 ล้านคนกลับบ้านก่อนดีไหม ทำให้มันได้เหมือนที่พูดนะครับ ฮุนมาเนตเนี่ย ก็จะมีคอมเมนต์นะครับ ชาวกัมพูชานี่เข้ามาคอมเมนต์เยอะมากเลยนะ บางคนก็แสดงความเดือดร้อนนะครับ บอกว่าปัญหาแรงงานลาว เอาเป็นแรงงานเขมรในไทยเนี่ยมันเยอะ อาจจะส่งผลกระทบ ไอ้พวกเขมรหลายๆ ตัวก็ปากดีนะ มึงจะไม่มีแรงงาน ประเทศมึงจะไม่เจริญ ประเทศมึงจะไม่พัฒนา ถ้ามึงทำแบบนั้น มึงรู้ตัวไหม มึงห่วงตัวมึงเองก่อนเถอะนะครับ มึงอย่ามาห่วง ประเทศไทยเขาคิดดีแล้ว ก่อนที่เขาจะปิดด่าน ก่อนที่เขาจะตัดอินเทอร์เน็ตเนี่ย เขาคิดดีแล้ว เขาคิดว่ามึงคือตัวปัญหาที่จะสร้างความเดือดร้อนให้กับคนไทย รุกล้ำดินแดนอธิปไตยของไทย ไม่งั้นเขาก็คงไม่ปิดด่าน ไม่งั้นเขาคงจะไม่ตัดเน็ต ไม่งั้นเขาก็คงจะไม่ยกเลิกวีซ่านะครับ JBC เนี่ย คุณคิดว่าจะเกิดขึ้นไหม ในวันที่ 14 เนี่ย JBC ระหว่างไทยกับกัมพูชา คุณคิดว่าจะเกิดขึ้นไหม แล้วเกิดขึ้นเนี่ยจะเจรจากันได้ไหม ตอนนี้ลากสายไฟออกจากกันแล้วนะ ตัดเน็ตตัดไฟแล้วนะ เขมรนี่ก็ตั้งแต่เมื่อวานนี่แหละนะครับ รัฐมนตรีกระทรวงมหาดไทยเขมรจะขนแรงงานเขมรกลับอย่างเดียว ใครเห็นด้วยคอมเมนต์เข้ามานะครับ 2 ล้านคนที่เขาพูดเนี่ยในเขมร แรงงานเขมรที่เข้ามาเนี่ยแบบถูกกฎหมายกับผิดกฎหมายรวมๆกันเลยนะ ประมาณ 2 ล้านคน กูว่าสะพานลอย สถานีรถไฟฟ้า ตามถนนคนเดินเนี่ย กูว่าสะอาดมากเลยนะ จะมีกลิ่นที่หอมหอม จะไม่มีแรงงานชาวเขมร ขอทานเขมรเข้ามาขอทานที่ประเทศไทยแล้วนะ คุณคิดว่าดีหรือไม่ดี การที่ฮุนเซนเขาออกมาพูดว่าแบบเนี้ยนะครับ ผมว่ามันดีต่อเมืองไทยนะ จะได้ไม่ต้องไปทำความสะอาดเทศกิจ จะได้ไม่ต้องไปลำบากขนาดนั้น จะต้องไม่มีเจ้าหน้าที่ไปวิ่งไล่ขอทานเขมรขึ้นทางขึ้นทางลง เอาหัวฉีดน้ำไปฉีดไล่ฉี่เยี่ยวอะไรไม่รู้ นั่งขอทานกันข้างบนนะครับ อันนี้พูดตรงๆนะว่ามันผลกระทบเขมรเต็มๆนะ มันไม่ได้มีผลกระทบต่อไทยนะ ฮุนเซน ฮุนเซนกับลูกชายเขานะครับ นี่แหละครับทุกท่าน นี่คือสถานการณ์ไทยกับกัมพูชา เขมรเขาออกมาตอบโต้ทั้งพ่อทั้งลูก พร้อมจะขนแรงงานกลับ พร้อมตัดไฟ แบนหนังไทย ห้ามฉายในทีวีของกัมพูชาเริ่มตั้งแต่วันที่ 13 เป็นต้นไป ทุกคนแสดงความคิดเห็นกันเข้ามานะครับ สบายดี สวัสดีครับ